ตายแล้วตายแล้วไอ้ไรเราจะมาบนหัวเจ้าชาวไอ้เทมึง อ่ะ ตายแล้วเลยใครเล่าเลย ไอ้ศรเพชรศรสุพรรณน่ะลูกทุ่งอมตะไทย ศรเพชรศรสุพรรณเนี่ยเอ้าตายแล้วเออเบื่อตายแล้วไอ้นั้น อ่าไม่รู้ไรเลยมึงชาตินักร้องดังในอดีตนั้น ศรเพชรศรสุพรรณเนี่ย เรคคอร์ดเนี่ยมึงรู้ไหมนะคอนเสิร์ตซ่องเพชรเนี่ยสมัยกูเด็กๆนู้นโอ้กูไปเล่ประจำเลย ร้อยเออร้อยเลย เป็นลูกทุ่งเสียงแหลมเจี๊ยบเลย จัดใหม่มันลงที่หนึ่งเสียงเจ็บขี้เลย ว้า ลงพลือลาวลงเจ็บขี้ในลงแล้วของเล่ที่ อ่ะนั่นแหละเพลงมึงชอบเพลงอะไรนะสอนเพชรนะอ๋อ กูชอบเลยเพลงนั้นเดี๋ยวกูร้องให้มึงฟังนะอ่ะมึงเตรียมฟังเลย เออใจ จะขาดแล้วเอ ย ใจ จะขาดแล้วเอ ย วะ จัดเสียงเจ็บขี้จริงเลยเออเออเลย เด็กอ่อนผมมีคอนเสิร์ตซ่อนเพชรซ่อนสุพรรณเนี่ยเขาจะประกาศว่า เออณเวลาต่อจากนี้ไป ท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักท่านจะได้พบกับ อมตะลูกทุ่งไทย นุ่มหนาเสียงเด็ดศรเพชรศรสุพรรณ วะ แหลมเจี๊ยบเจ็บขี้เลยนะ แล้วยังมีเพลงไล่เลื่อยลาวเนาะ วะ กว่างสักเพลงก็ลาวตั้งกันนั้น ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง จัดร้อยจริงเสียงแลบเจี๊ยบเลยสอดเพชรเพลงนู้กูร้องได้เหมือนเลยเพลงอะไรอ่ะ อ่ะนี่ กว้างเลยกว้างเลย ไอ้เทงมึงตายแน่ตายแน่ไอ้เทงไอ้เทงตายแน่มึงตายแน่ไอ้เทง ว้าเปรตตายแล้วตายแล้วว้าใครตายเล่าจัด เออ ไอ้นู่เลยนักร้องดังเงิน ใครลาวล่ะ ก็มึงจะตายแล้วอะไรตายนี่ใครมึงตายเออไอ้เรื่องกับเขาไม่คันใครตาย เปรต จัดกัน ของกูไอ้นั่นตายกะ เบลออะไรของกูอย่างขึ้นนั่นใครอย่างขึ้นเลยไอ้เบลอเออแล้วไอ้ไรมึงตายอ่ะ นักร้องดังเลย ไวพจน์เพชรสุพรรณหนูตายแล้วมึงไม่รู้ที่ ว่าตายแล้วนะชัดเออตายเม็ดไว้คนดังชัด เออไวพจน์ตายแล้วเลย อืมมึงไม่ได้ยินเหรอนักร้องดังงั้น เพลงไรเพลงไร ไรเพลงไอ้หลาบวชนั่นเพลงมันลุยเม็ดนี่ ร้องเลยที่ร้องเลยที่ ว้าเดี๋ยวกับกูร้องให้กว้างนะไป เออยี่สิบเอ็ดมิถุนา ไวพจน์ลาบวช ยี่สิบเอ็ดมิถุนา ที่ผมลาครั้งก่อน แต่ที่บวชแน่นอน บวชกันตอนปีนี้ เออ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  ไม่มิ้นกี่ควันไต่โอ่งนี่อ่ะเอ้ย ตายเหลวลาวเม็ดเลวนักร้องดังลูกถุงเหมือนไทยเห็น เอ้ยตายกันชาติตายกันชาติ ไอ้นุกไข่เหลาอยู่ข้างล่างมึง ว่า เออ ผมกระรองเป็นนี่พอเออ เคยเหลามาต่ำเท้าอยู่ อ๋อลูกเบากูเลยร้องเพลงเก่งเหมือนเลย อ่ะป้มป้มอ่าป้มป้มป้มร้องเป็นเหมือนเละลุงเทงเฮ้อ มึงนี่นะ ลูกเบานะโอ้ล่อเว้ยร้องเป็นเพลงไรอ่ะเพลงนี้อะไรผมร้องเป็นเนี่ยเต้นยักษ์ฟังไหมว้าร้องเลยนะมึงร้อยเหมือนพอมันเลยนะ เออลุงเทงตายแล้วตายแล้วลุงเทง